สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอการใช้งาน PASSWORD ของกล่องเกียร์ JSK นะครับ มีทั้งหมด ห้า หัวข้อดังนี้นะฮะ หนึ่ง การสร้าง PASSWORD ใหม่ สอง การทำงานของ PASSWORD สาม การลบ PASSWORD สี่ การบันทึกข้อมูลที่มี PASSWORD นะครับ เก็บไว้ใช้งาน ห้า การล้าง PASSWORD แล้วเริ่มต้นใหม่นะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับที่ข้อ หนึ่ง การสร้าง PASSWORD ใหม่นะครับ เป็นเฉพาะตัวเลข สี่ถึงแปด หลักเท่านั้นนะครับ เรามาเริ่มกันเลยก่อนอื่น เราจะทดสอบนะครับ หนึ่ง เชื่อมต่อกล่องก่อนนะครับ ถ้าเป็นกล่องเปล่านะครับ ที่ยังไม่มี PASSWORD สองช่องนี้จะคลิกได้นะครับ ดูนะครับ ในที่นี้เราจะยกตัวอย่างสร้าง PASSWORD ง่ายๆนะครับ เป็น PASSWORD หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็พิมพ์ในช่องแรกนะครับ input new password นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หลังจากนั้นกด enter หนึ่ง ครั้งนะครับ ต่อไปเราก็จะพิมพ์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ในช่อง convert confirm new password นะครับ แล้วกด enter อีกหนึ่งครั้งนะครับ อ่า อ่า ทีนี้เราก็มาทดสอบกันนะครับ กด disconnect ก่อนหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นลองทดสอบกด connect ดูนะครับ อ่า ถ้าถ้าที่ตัวกล่องมี PASSWORD แล้วนะครับ สังเกตเมนูจูนอื่นๆจะหายไปนะครับ จะเหลือแต่ตัวหน้า PASSWORD อย่างเดียวนะครับ สองช่องนี้จะซีดจางนะครับ จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เราต้องใส่ PASSWORD ที่ถูกต้องก่อนนะครับ ทดสอบพิมพ์ PASSWORD มั่วๆลงไปนะครับ กด Enter นะครับ จะไม่มีผลอะไรนะครับ ไม่สามารถเปิดได้ เราก็ใส่ PASSWORD ที่ถูกต้องก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ กด Enter นะครับ ก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปนะครับ หัวข้อถัดไปการทำงานของ PASSWORD นะครับ ข้อ สอง นะครับ มาดูกันนะครับ สมมุติเราต้องการให้คนต่อๆไปสามารถเห็นข้อมูลการจูนบางอย่างได้นะครับ ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับ เราคลิกที่คำว่า Setup นะครับ เพื่อให้คนต่อไปสามารถเห็นหน้า Setup ได้แม้กระทั่งมี PASSWORD ค้างอยู่นะครับเราติ๊กลงไปนะครับหลังจากนั้นลอง Disconnect ดูนะครับถ้าใครมาเชื่อมต่อกล่องนะครับ คลิกลงไปอย่างนี้นะครับในกรณีมี PASSWORD นะครับ แต่สามารถให้โชว์หน้า Setup ได้นะครับ นี่คือการทำงานง่ายๆนะครับใส่ PASSWORD ที่ถูกต้องลงไปนะครับแล้วก็จะเห็นเหมือนเดิมนะครับออยากให้ดูอันไหนก็ติ๊กอันนั้นเอาไว้นะครับต่อไปนะครับ หัวข้อที่ สาม นะครับ การลบ PASSWORD อออกนะครับ กรณีผู้ที่รู้ password เก่าอยู่แล้วนะครับ สมมุตินะครับ กรณีเราเชื่อมต่อกล่องนะครับ กรณีกล่องมี password เราต้องการล้างออกนะครับ เราต้องใส่ password ที่ถูกต้องลงไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับพิมพ์เลขศูนย์นะครับในช่อง input new password นะครับ กด enter ไปหนึ่งครั้งนะครับ กดเลขศูนย์ไปในช่อง confirm new password นะครับ กด enter อีกหนึ่งครั้งนะครับ กล่องจะทำการลบ password ออกนะครับตัวอย่างนะครับ กด disconnect ก่อน หลังจากนั้นกด connect อีกหนึ่งครั้งนะครับ สังเกตนะครับ จะไม่มี password แล้วนะครับ โอเค หัวข้อต่อไปนะครับ การบันทึกข้อมูลที่มี password เก็บไว้ใช้งานนะครับ ในกรณีกล่องที่มี password นะครับ ติดมานะครับ แต่เราต้องการเก็บข้อมูลนั้นเอาไว้ก่อนนะครับ อ่าแล้ว เเก็บไว้ใช้งานนะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถดูข้อมูลการจูนได้นะครับ เราจะบันทึกลงคอมไว้ได้อย่างเดียวนะครับ อ่า เรามาลองดูกันนะครับ กด Connect กล่องที่มี password ค้างไว้อยู่นะครับ เราสามารถบันทึกเก็บเอาไว้ได้นะครับ กดไฟล์ แล้วก็กด Save As นะครับ ตั้งชื่อนะครับในที่นี้เราจะตั้งชื่อเป็น Isuzu D-Max Password นะครับ กด Save เอาไว้นะครับ นะฮะ เราสามารถบันทึกเก็บเอาไว้ได้นะครับต่อไปนะครับ ก็ เป็นหัวข้อที่ห้านะครับ การล้าง password นะครับ กรณีที่กล่องมี password ติดติดมากับกล่องนะครับ เราต้องการล้างออกแล้วจูนใหม่นะครับ ง่ายๆ ดังนี้นะครับ เรา connect กล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดไฟล์ Open เปิดไฟล์ที่เรามีอยู่หรือจะเป็นไฟล์ master ของ อันนั้นก็ได้นะครับ เราเปิดขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้คำสั่ง command นะครับ write all data ลงไปนะครับ เท่านี้ตัว password ก็จะหายไปนะครับ หลังจากที่เราจูนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถสร้าง password ขึ้นมาเป็นของเราได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็แฟลชกล่องลงไปทำให้กล่องจำข้อมูลที่จูนแล้วก็ password ที่เราสร้างขึ้นมาได้นะครับ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะแนะนำคร่าวๆนิดนึงนะครับ กรณี ที่เราจูนแล้วไม่ดีกว่าคนเก่าเราสามารถนำไฟล์ที่เราเซฟแบบมี password ค้างไว้นะครับ ที่มีอยู่นะครับ สามารถ write กลับไปในกล่องได้นะครับทำให้เราสามารถกลับเป็นอันเดิมได้ด้วยนะครับ ในกรณีลูกค้าต้องการไฟล์เก่านะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ